อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น ระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น และปัญหาสภาพอากาศทำให้เราต้องกลับมาตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกครั้ง ผลสำรวจมากมายต่างชี้ว่า คนในยุคปัจจุบันให้ความสำคัญกับปัญหาสิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติมากเพียงใด ปัจจัยเหล่านี้ทำให้พลังงานสะอาดเข้ามามีบทบาทในการตอบโจทย์ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี โดยมีแรงผลักดันทั้งสี่ด้าน เป็นตัวแก้ไขอุปสรรคที่เคยเกิดขึ้นกับพลังงานสะอาดในอดีต ไม่ว่าจะเป็นแรงสนับสนุนจากภาครัฐที่เพิ่มขึ้น การลงทุนด้านพลังงานสะอาดที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นับตั้งแต่ช่วงปี สองพัน นำมาซึ่งประสิทธิภาพที่เพิ่มสูงขึ้น ต้นทุนที่ถูกลงจากการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาดจนสามารถแข่งขันกับพลังงานฟอสซิลได้ และการได้รับความสนใจจากสาธารณชนที่มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ปัจจัยเหล่านี้ทำให้มีคาดการณ์ว่าธุรกิจพลังงานสะอาดนับจากปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสี่สิบ จะเติบโตได้กว่า เจ็ด เท่า และกลายเป็นหนึ่งในเมกะเทรนด์ของโลกอย่างปฏิเสธไม่ได้ ดังนั้น บลจ. Principal จึงขอแนะนำกองทุน Principal Global Clean Energy Fund กองทุนที่จะช่วยให้นักลงทุนสามารถเติบโตไปพร้อมกับการเติบโตของธุรกิจพลังงานสะอาด โดยรูปแบบการลงทุน จะเป็นการลงทุนในรูปแบบ Feeder Fund ในกองทุน iShares Global Clean Energy ยู ซี ไอ ต อี ที เอฟ ที่เน้นสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนีอ้างอิง เอส แอนด์ พี Global Clean Energy Index ดัชนีที่รวบรวมธุรกิจพลังงานสะอาดชั้นนำถึง สามสิบ บริษัทในหลายกลุ่มอุตสาหกรรม ตั้งแต่กลุ่มสาธารณูปโภคจากพลังงานสะอาด อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และอื่นๆ โดยมีตัวอย่างบริษัทที่ลงทุนได้แก่ Plug Power ผู้ออกแบบเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนสัญชาติอเมริกัน สำหรับตลาดอุตสาหกรรมหนักและการขนส่ง มีพันธมิตรอย่าง ดี เอช แอล IKEA Carrefour Amazon Walmart หรือแม้กระทั่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู และ จี เอ็ม บริษัทรถยนต์รายใหญ่ของโลก Siemens Gamesa Renewable Energy หนึ่งในธุรกิจที่บริษัทที่มีประสบการณ์ยาวนานเกี่ยวกับเทคโนโลยีอย่าง Siemens เข้าลงทุน โดยบริษัทนี้เน้นผลิตและให้บริการกังหันลม ทั้งในรูปแบบ Offshore และ Onshore ขยายโครงการครอบคลุมแหล่งพลังงานแสงอาทิตย์ Hydrogen Storage และอื่นๆ ซินยีโซล่า บริษัทนวัตกรรม เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ สัญชาติจีน ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ทั้งผลิต จัดจำหน่าย และดูแลหลังการขาย รวมทั้งมีโซล่าฟาร์มเป็นของตัวเอง Meridian Energy บริษัทสัญชาตินิวซีแลนด์ ผู้ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในตลาดหลักทรัพย์นิวซีแลนด์ โดยรัฐบาลเป็นเจ้าของ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากนิวซีแลนด์ เป็นรายได้ที่การันตี นอกจากนี้กองทุน iShares Global Clean Energy ยู ซี ไอ ที อี เอฟ ยังได้รับคะแนน เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอส จี Quality Score สูงถึง เจ็ดจุดสาม ใน สิบ คะแนน ทำให้จัดเป็นกองทุนที่มีมาตรฐานเป็นผู้นำในกลุ่ม อี เอส จี และจากประวัติผลการดำเนินงานของกองทุนในปี สองพันยี่สิบ ท่ามกลางการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กองทุน iShares Global Clean Energy ยู ซี ไอ อี ที เอฟ ยังสามารถสร้างผลการดำเนินงานได้ หนึ่งร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแตกต่างจากดัชนีอ้างอิงพลังงานยุคเก่าอย่าง เอส แอนด์ พี Energy Index และ เอ็ม เอส ซี ไอ World Energy Index ที่ทำผลงานได้ติดลบ และยังได้รับการจัดให้อยู่ในกลุ่มกองทุนที่มีผลการดำเนินงานในรอบ สาม และ ห้า ปีที่ยอดเยี่ยม ตามเกณฑ์ ห้า ดาวจาก Morningstar ผลงานที่เกิดขึ้นนับเป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงความสำคัญ ต่อพลังงานสะอาดที่มีต่อคนในยุคปัจจุบันอย่างชัดเจน ทั้งนี้สำหรับนักลงทุนที่สนใจจะลงทุนในกองทุน Principal Global Clean Energy กองทุนที่ช่วยเพิ่มโอกาสเติบโต ไปพร้อมกับนวัตกรรมพลังงานสะอาด พลังงานแห่งอนาคตเพื่อความยั่งยืน ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ. Principal จำกัด รวมถึงผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุน